เด็กเริ่มกินไข่ได้เมื่อไหร่และให้กินในลักษณะแบบไหนสำหรับไข่นะคะเราสามารถเริ่มป้อนให้เด็กกินได้เนี่ยตั้งแต่เด็กอายุหลังจากที่หกเดือนขึ้นไปแล้วหลังจากที่เริ่มป้อนข้าวบดเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็การเริ่มคือแนะนำว่าต้องเริ่มที่ไข่แดงบดก่อนไข่แดงก็ควรที่จะให้กินทีละน้อยๆไข่แดงหนึ่งลูกนะคะอาจจะแบ่งเป็นสี่ส่วนก่อนก็ได้ในช่วงแรกนะให้ลูกรับประทานดูแล้วสังเกตดูว่าลูกกินได้ไหมย่อยได้ไหมมีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องผูกหรือเปล่าหากลูกได้ลูกรับได้ไม่มีปัญหาต่างๆนะคะเราก็สามารถค่อยๆเพิ่มปริมาณของไข่แดงเนี่ยไปเรื่อยๆได้นะคะเด็กจะกินไข่ได้ทั้งลูกนะคะไม่ว่าไข่ขาวหรือว่าไข่แดงก็คือเด็กอายุหนึ่งปีขึ้นไปอย่าเพิ่งป้อนไข่ขาวลูกก่อนเด็กอายุหนึ่งปีนะคะเพราะโอกาสที่ลูกจะแพ้โปรตีนในไข่ขาวเนี่ยก็มีได้เช่นกันเพราะฉะนั้นควรที่จะป้อนไข่แดงก่อนสำคัญที่สุดให้ทีละน้อยแล้วก็ไข่แดงควรเป็นไข่แดงที่สุกอย่าป้อนไข่ไม่สุกไข่ลวกนะคะไข่ดาวยางมะตูมไข่ดาวเยิ้มๆอย่านะคะอย่าเพิ่งป้อนลูกต้มให้สุกแล้วก็ไข่แดงทีละน้อยถ้าจะกินไข่ขาวด้วยหนึ่งปีขึ้นไปถ้ากินไข่ท้องฟองนะคะก็อายุหนึ่งปีขึ้นไปนะคะเพราะว่าไข่ก็มีประโยชน์มากๆแนะนำอย่างมากเลยนะคะไข่แดงมีประโยชน์กับลูกตั้งแต่หลังหกเดือนขึ้นไปนั่นเองค่ะ